เปลี่ยนหน้าจอ ALPINE HiRes Audio ขนาด 11 นิ้ว ให้กลายเป็นจอ Android เล่น YouTube Google Map Netflix TV online แต่ยังได้คุณภาพเสียงแบบ ALPINE HiRes Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแม็กทิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยทุกท่านก็จะสังเกตได้ว่าบนโต๊ะของเรานะครับในตอนนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อยู่ค่อนข้างหลากหลายชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอแบรนด์จากตัว ALPINE ตัวนี้นะครับในวันนี้เนี่ยเรายังมีกล่องตัวนี้นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มีความยอดนิยมมากๆในรถยนต์ด้วยแหละครับ วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าครับกับการฟังเสียงและการเล่นฟังก์ชันที่มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นเลยนะครับ เรามาอยู่กับตัวเครื่องเล่น ALPINE นะครับ ซึ่งเป็นตัว HiRes Audio ที่ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีความยอดนิยมมาก ๆ เพราะว่ามีหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 11 นิ้วเลย กับตัว ALPINE iLX F511E นะครับ 511 เนี่ยก็คือ 11 นิ้ว และยังมี 509 นะครับที่เป็น 9 นิ้ว และยังมี 507 ที่เป็น 7 นิ้วอีกด้วย ในวันนี้เนี่ยตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่ให้เสียงเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับ การตั้งค่าเสียงที่ค่อนข้างละเอียด และยังมีการนำทางและฟังเพลงนะครับที่สะดวกสบายอย่างตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วยแหละครับ ซึ่งสำหรับหลาย ๆ คนนะครับที่ใช้ในส่วนของตัวเครื่องเล่น ALPINE เนี่ยมีคำถามกันอยู่บ่อย ๆ นะครับว่าอยากจะให้เครื่องเล่น ALPINE สามารถเล่น YouTube อยากจะดู Netflix นะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของตัวจอ Android เพราะว่าตัวจอ Android เนี่ยถ้าพูดจริง ๆ นะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับจอแบรนด์อย่าง ALPINE แบบนี้ไม่ได้นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอยากจะฟังเสียงนะครับที่ยังเป็นเอกลักษณ์แบบ ALPINE เสียงแบบ Hi-Res Audio แต่อยากใช้ฟังก์ชันแบบจอ Android นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาอยู่กับตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 นะครับ ในตัว xPlay6 ตัวนี้เนี่ยในวงการของรถยนต์นะครับ เราก็จะเรียกได้หลากหลายชื่อด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น CarPlayBOX Android Box AI Box นะครับ ในหลาย ๆ ชื่อหลากหลายชื่อตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวระบบของ Apple CarPlay ให้กลายเป็นจอ Android ได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนตัวเครื่องเล่น ALPINE นะครับ iLX F511E ตัวนี้ จากหน้าจอ 11 นิ้วที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยการเล่นแอปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเติมเต็มความบันเทิงบนรถได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าลักษณะการเชื่อมต่อของตัว xPlay 6 ตัวนี้เนี่ยใช้กับตัว ALPINE 11 นิ้ว HiRes Audio ตัวนี้ แล้วเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวหน้าจอ ALPINE นะครับที่เป็นตัว HiRes นะครับที่ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็เป็น HiRes Audio นั่นเอง ในตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด 11 นิ้วมีชื่อรุ่นว่า iLX-F511E นะครับ ซึ่งเป็น 11 นิ้ว ถ้าเป็น 509 ก็เป็น 9 นิ้ว และยังมี 507 ที่เป็น 7 นิ้วอีกด้วย ผมเคยทำรีวิวตัว 7 นิ้วไว้แล้วล่ะครับ ใครอยากจะรับชมนะครับ ก็ไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนขวาได้เลยนะครับ แต่สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นฟังก์ชันแบบจอ Android นั่นเอง เพราะว่าหลาย ๆ คนนะครับ มาที่ร้านเราแล้วบอกว่า อยากจะได้จอ Android ALPINE ก็คือเขาเนี่ยอยากจะได้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แบบจอ Android แต่ว่าอยากจะได้คุณภาพเสียงแบบ ALPINE นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาอยู่กับตัว CarPlayBOX นะครับ ในรุ่นที่มีชื่อว่า MICHIGA xPlay6 นะครับ เป็นรุ่นท็อปในตอนนี้เลยสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยที่มีการซื้อในส่วนของตัวกล่อง MICHIGA นะครับ หรือว่ามีการซื้อในกล่อง CarPlay Box เนี่ยซื้อทาง Shopee Lazada นะครับ ก็ดูร้านกันให้ดี ๆ นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ร้านเนี่ยเมื่อมีการนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ การรับประกันและการเคลมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างไม่เต็มที่แล้วกันนะครับ คงจะไม่พูดเป็นคำอื่นแล้วกัน ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อนะครับตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 ตัวนี้นะครับเข้ากับช่อง USB ชุดเดียวกันกับที่ใช้ตัว Apple CarPlay นะครับของตัว ALPINE ตัวนี้เลยแล้วก็วางไว้ก่อนได้ ใครไปซื้อกล่องนะครับตาม Shopee Lazada เนี่ยระมัดระวังกันเอาเองนะครับ เรื่องประกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ในตอนนี้เนี่ยหน้าเมนูนะครับของตัว ALPINE 11 นิ้วตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบจอ Android แล้วนะครับ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่ามีแอปอย่าง YouTube มีแอปอย่าง YouTube Music นะครับ Netflix ต่างๆ เราลองมาเริ่มต้นกันนะครับ ด้วยในส่วนของตัวแอปอย่าง Netflix กันหน่อยดีกว่าครับ ใน Netflix นะครับสามารถลงชื่อเข้าใช้นะครับเป็น ID Netflix ของทุกท่านได้ เลือกดูนะครับ ภาพยนตร์ ซีรีส์การ์ตูนนะครับ ได้เลยอย่าง The Believer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างมีความยอดนิยมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตัว ALPINE ได้เหมือนเดิมนะครับ และ control พวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ ใน xPlay6 ตัวนี้ครับ เป็น RAM 8 ROM 128 นะครับ CPU Snapdragon กำลังการประมวลผลเนี่ย Clock Speed อยู่ที่ 2.0 GHz เลยค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆนะครับ Android 13 ถือว่าอัปเดตทำให้การรองรับแอปต่างๆ เนี่ยครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จะสังเกตความเร็วได้นะครับจากการเลื่อนแบบนี้ เลื่อนปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แบบนี้นะครับ ผ่านตัว ALPINE เหมือนเดิมเลย เราสามารถเล่นแอปอื่น ๆ ได้นะครับ จากตัวหน้าจอตัวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดู TV online ตัวนี้ Look TV นะครับ Look TV เนี่ยเป็นแอปพื้นฐานที่เราลงมาให้นะครับ ที่เห็นวิบวิบดำๆตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหน้าจอ ALPINE นะครับไม่ถ้ามาดูจริงๆเนี่ยจะไม่มีการวิบวิบแบบนี้ สามารถดูในส่วนของตัว TV online ได้ในแบบนี้นะครับ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 นะครับ Workpoint Mono 29 นะครับ ดูได้เป็นปกติเลย แต่จริงแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ ใครจะใช้ TV online เนี่ยไปใช้ True ID หรือ AIS Play ดีกว่า เพราะว่าแอปเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถดูในของตัวหนังได้อีกด้วยแหละครับ ต่อมานะครับ สามารถดู YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู YouTube กัน ใน YouTube ตัวนี้นะครับนี่เห็นเป็นวิงวิงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูจริงๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ ในตัว ALPINE ตัวนี้เนี่ยไหนๆเล่นจอใหญ่กันแล้ว 11 นิ้วนะครับ ก็แนะนำว่าเล่นฟังก์ชันแบบจอ Android ได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เลื่อนปุ๊บมาปั๊บแบบนี้ ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดตามตรงนะครับ ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นเสียงเป็น Hi-Res นะครับ เพราะว่าต้นทางของตัวกล่องตัวนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็น Android แต่ว่าผมมองว่าเสียงเนี่ยจะค่อนข้างดีมากกว่าตัวจอ Android พื้นฐานแน่นอนเลยแหละครับ เมื่อมีการเล่นด้วยตัว ALPINE แบบนี้ YouTube นะครับสามารถเลื่อนดูแบบนี้ได้ และเรายังสามารถเล่นในส่วนของตัวแผนที่ได้นะครับ Google Map แบบนี้ พิมพ์ได้นะครับจากตรงนี้เลย Central World แบบนี้นะครับ ที่เห็นวิบๆแบบนี้คือไม่ใช่เป็นที่ตัวกล่องนะครับ เป็นที่หน้าจอ แต่ว่าถ้ามาดูจริงๆเนี่ยก็จะไม่เป็นนะครับ ข้อมูลในการนำทางถือว่ามาครบนะครับ และเรายังแบ่งครึ่งจอได้อีกด้วยนะครับ เราไม่ควรกดเมนูตรงนี้นะครับ ถ้ากดเมนูอย่างนี้ก็กลับมาหน้า ALPINE เลยนะครับ จะกลับไปหน้าเมนูของกล่องเนี่ยกดตรงนี้ครับฟึบแบ่งครึ่งจอกดตรงนี้เลย อย่างนี้ครับ ครึ่งจอนะครับ กดตรงนี้ฟึบอีกครึ่งหนึ่งเป็น YouTube แบบนี้ได้นำทางนะครับ พร้อม YouTube ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับทำให้การใช้งานนะครับ หน้าจอที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยและเสียงดีด้วยจาก ALPINE นะครับ มีความสมบูรณ์แบบในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และทุกท่านนะครับยังสามารถโหลดแอปพื้นฐานได้นะครับ เพิ่มเติมจากตัว Play Store ด้วยนะครับ Play Store อยู่ตรงนี้ เลือกโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่คือการใช้งานนะครับ ตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมาก ๆ ในตอนนี้ เข้ากับตัวหน้าจอ ALPINE ตัวนี้นะครับ ใครซื้อกล่องนะครับจาก Shopee นะครับ Lazada ผมก็ขอแนะนำเลยว่า แนะนำว่าเป็นร้านที่มีหน้าร้านนะครับ ไปซื้อบางทีเนี่ยเราจะได้ของที่ส่งจากประเทศจีนนะครับ เวลาเคลมสินค้าค่อนข้างยุ่งยาก แอดมินที่ตอบเป็นคนจีน พูดไปก็เหมือนใส่ร้ายกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ยเจ็บมาเยอะ ไม่อยากให้ทุกท่านต้องเจอเหมือนกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยหน้าจอ ALPINE 11 นิ้วนะครับ ปลดล็อกให้กลายเป็นจอ Android เล่น YouTube Google Map Netflix TV online ในคุณภาพเสียงแบบ ALPINE ดีกว่าจอ Android แน่นอนเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานตัวกล่อง CarPlay Box MICHIGA xPlay 6 ตัวนี้เข้ากับตัวหน้าจอ ALPINE นะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตั้งตัวหน้าจอ ALPINE iLX F511E ตัวนี้นะครับ ไปแล้วเนี่ยอยากจะทำให้หน้าจอนะครับกลายเป็นจอ Android ก็สามารถเข้ามาที่ร้าน P1 Car Audio ของเรานะครับที่ 12 สาขา 12 จังหวัดทั่วประเทศได้ แล้วก็มาทดลองเล่นนะครับที่หน้าร้าน P1 ทุกๆสาขาได้นะครับกับตัว MICHIGA xPlay 6 และเราเนี่ยยังมี MICHIGA นะครับอีกหลากหลายรุ่นด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็น xPlay 4 xPlay 4 Plus xPlay 5 นะครับที่เป็นรุ่นที่ขายดีและยังมีรุ่นท็อปอย่าง xPlay 6 ตัวนี้อีกด้วย นั่นแหละครับ ก็คือเป็นการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานให้มีความหลากหลายเหมือนจอ Android แต่อยากฟังเสียงแบบ Hi-Res ในคุณภาพเสียงแบบ ALPINE ตัวกล่อง MICHIGA xPlay ตัวนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเลย และสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ จองคิวนะครับมาพูดคุยกับทางแอดมินของเราได้ที่อีกเบอร์หนึงเลย 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ P.ONE caraudio ได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จองคิวเข้ามาทดลองเล่นนะครับ ได้ที่ ID Line @pone หรือว่าตัว @p1 นั่นเองครับ และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE caraudio และสำหรับในวันนี้นะครับ ใครที่อยากจะทดลองเล่นนะครับ ที่สาขากรุงเทพอยู่ที่ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก 1 ขับรถเข้ามาได้เลย เรามีทีมงานสาธิตการใช้งาน พร้อมเล่นให้ทุกท่านได้ดูทุกๆฟังก์ชันทุกๆแอปเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจก็มาเจอกันได้ วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัว ALPINE HiRes รุ่นใหญ่ iLX F511E กล่อง MICHIGA xPlay 6 ในตัวนี้ แล้วไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ